การเก็บผักสวัสดีครับวันนี้จะมา หาช่วย หา มา มาทำวิธีการเก็บผักครับ นี่ครับถุงซิป
ทำไหนด้วยน้อง
วิธีการเก็บผักเลย
ฮะ
วิธีการก็คือนี่ครับถุงนะ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยววันนี้จะเก็บหอมแดงกับ อันนี้ดูนะเดี๋ยวจะทอด เดี๋ยวไม่ได้เก็บหมดนะ
ฟังไว้กับก้าหมูขึ้นมา
เปิดครับ เปิดดูซิขออนุญาตตั้ง ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรครับหาถุงซิปไปเลยครับ ถุงซิปผมได้มาจากการกินถั่วเนี่ย รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ได้เวลาง่ายๆก็สามารถเก็บผักได้เป็นสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ครับแต่ผักที่ไม่เก็บวิธีนี้ก็คือโหระพาครับโหระพาก็ควรเอาไปทำมากกว่าครับมันจะสด มันมันจะสดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ